เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวจากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้า ไทยคู่ฟ้าอัปเดตข่าวดีสำหรับชาวนานะคะ ที่ประชุมนบข.เห็นชอบโครงการประกันภัยข้าวนาปี ปีการผลิต 2565 วงเงินกว่า 1,925.065 ล้านบาท และเตรียมนำเสนอครม.พิจารณาในเร็วๆนี้ 27 เมษายน 2565 พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.ครั้งที่ 1/2565 ณ ทำเนียบรัฐบาล และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ นายกห่วงใยพี่น้องเกษตรกรทั้งพืชไร่ พืชสวน ชาวไร่ชาวนาทั้งหมดที่รัฐบาลจะต้องดูแลและรัฐบาลจะเร่งแก้ไขปัญหาความยากจนรายครัวเรือนให้เป็นรูปธรรมและทยอยดำเนินการให้เร็วที่สุดนะคะ พร้อมให้ความสำคัญกับการวิจัยพัฒนาพันธุ์และเทคโนโลยีการผลิตข้าว ซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญภายใต้ยุทธศาสตร์ข้าว ปีงบประมาณ 2565 ด้านการผลิต ขณะนี้มีความคืบหน้าในการรับรองพันธุ์ข้าวไม่น้อยกว่า 14 พันธุ์ สำหรับมตินบข.ที่สำคัญมีดังนี้นะคะ เห็นชอบโครงการประกันภัยข้าวนาปี ปีการผลิต 2565 และมอบหมายให้กระทรวงการคลังนำเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาต่อไป รับทราบสถานการณ์ข้าวโลกข้าวไทย สถานการณ์ข้าวโลกการส่งออกข้าวไทย เทียบกับประเทศผู้ส่งออกสำคัญในปี 2565 ช่วงมกราคมถึงมีนาคม 2565 นะคะ และในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมจะอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ